สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาคุยกันเรื่องความแตกต่างระหว่างการเลี้ยงแพะ กับแกะนะคะ ว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ คลิปนี้เรามาคุยกันนะคะ อันนี้ก็จะคุยกันเล่าเรื่องจากประสบการณ์จริงนะคะสำหรับการเลี้ยงแพะแกะนะคะ นี่นะคะ แกะมันจะชอบกินหญ้านะคะ 70% เป็นหญ้านะคะ 30% เป็นใบไม้นะคะ ตามที่เราอบรมมานะคะ อ้างอิงตามที่อบรมนะคะ อันนี้จริงเท็จประการใดเราไม่ทราบนะคะ ตามที่เราเรียนมานะคะ เราไปอบรมมานะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแพะนะคะ แพะเขาจะชอบกินใบไม้สัก 70% กินหญ้าอยู่ที่ 30% นะคะ ความชอบอะค่ะ ความชอบ แพะจะชอบกินใบไม้นะคะ แล้วแพะนี่จะชอบกินที่สูงๆนะคะ แบบขึ้นนะคะ ขึ้นยกสองขาขึ้น กัดกินประมาณนี้นะคะ แต่แกะมันจะชอบแบบนี้ค่ะ ก้มหน้ากินหญ้า แกะชอบ 70% นะคะ กินหญ้า ใบไม้ 30% แต่ถามว่ากินกระถินหรือกินใบไม้ต่างๆได้ไหมได้นะคะ ถ้าเกิดเราขังคอกเลี้ยงแบบขังคอกได้นะคะ ตัดกระถินให้กินได้นะคะ แต่ถ้าเขาชอบเขาจะชอบแบบนี้แล้วเราไม่เหนื่อยมากนะคะ ถ้าเรามีแปลงหญ้า หรือจะตัดหญ้าให้กินนะคะ แกะจะชอบ แพะนี่จะชอบกระถินมากกว่านะคะ เราดูกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ แกะมันจะไม่ซนนะคะ ไม่ซนในที่นี้คือรู้ว่านิดๆหน่อยๆมันจะไม่ออกนะคะ ถ้าเป็นแพะมันกระโดดนะคะ มันชอบกระโดดนะคะ ถ้าต่ำๆกระโดดออกได้ จะไม่ค่อยไว จะไม่ค่อยดื้อนะคะ นิสัยใจคอแกะ เราจะก้มหน้าก้มตาไปประมาณนี้นะคะ แพะนี่โอ้โห ต้องทำที่สูงหน่อยนะคะ กันมันกระโดด แล้วก็การกินของ แกะนะคะ อย่างเราให้กระถินนะคะ แพะมันจะทำหล่นร่วงใส่ดิน แกะมันจะเป็นผู้เก็บ กินเรียบร้อย กินสะอาดกว่านะคะ กินเกลี้ยงนะคะ อย่างแพะนี่มันจะกินแบบเลือกกินก่อนนะคะ ไม่มีอะไรกินมันถึงจะมาเล็มนะคะ แต่ว่าแกะมันจะเล็มของมันไปประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้าแพงโกล่านะคะ แล้วก็มีท่านผู้ชมถามกันเข้ามาเหมือนกันนะคะ ว่ามีแปลงยางพาราหรือว่ามี แปลงต้นปาล์มอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเลี้ยงอะไรถึงจะดีนะคะ ก็เลี้ยงได้ทั้งแพะทั้งแกะนะคะ แต่ว่าแกะมันจะไปแบบค่อยๆกินตามใต้ต้นไม้นะคะ มันชอบกินหญ้านะคะ ก็ให้พิจารณาเอานะคะ แล้วก็ไม่ค่อยซนนะคะ ไม่ค่อยกินใบไม้นะคะ เป็นแบบว่าเครื่องตัดหญ้ามีชีวิตก็ดีนะคะสำหรับแพะมันก็ค่อนข้างจะไวหน่อยนะคะ เรื่องการกินการอยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสถานที่ต่างๆนะคะ บางครั้งนะคะ แกะมาแบบ แพะมันจะวิ่งไปหาใบไม้ก่อนนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเราไม่มีมันก็จะค่อยๆกินประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเทียบกันแกะจะเลี้ยงง่ายกว่านะคะ แล้วก็ภูมิต้านทานจะดีกว่าแพะนะคะ โดนฝน เราที่ตามที่เราเลี้ยงนะคะ โดนฝนเยอะๆก็ไม่ค่อยเป็นไรนะคะ แต่แพะค่อนข้างจะอ่อนแอกว่านะคะ แต่ก็อยู่ได้อยู่รวมกันแบบนี้ได้นะคะ เป็นพูดง่ายๆแกะจะมีภูมิต้านทานดีกว่าเรื่องพยาธิจะแข็งแรงกว่าแพะนะคะ แต่แพะมันจะสะอาดกว่าแกะนะคะ จะชอบนอนที่สูงๆนะคะ ตามนิสัยเขานะคะ แต่เราไม่ทำให้เขาถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้ค่ะ มันก็นอนกับพื้นได้นะคะ แต่มันชอบปีนป่ายขึ้นไปนะคะ อย่างเรามีเลสอะไรตั้งไว้อย่างเงี้ยไม้กองไม้ตั้งไว้มันจะขึ้นไปนอนนะคะสำหรับแพะนะคะ มันค่อนข้างจะซนนะคะ ทำเพิงถือหลังคาเราร่วงเงี้ยมันจะขึ้นไปนอนเลยนะคะสำหรับแพะ แต่แกะมันจะนอนกับพื้นนะคะ ไม่อะไรมากมายค่อนข้างจะง่ายกว่าแพะนะคะ การจัดการอะไรจะง่ายกว่า กินง่ายอยู่ง่ายก็จะเน้นมาทางแกะนะคะเทียบกันระหว่างกับแพะนะคะ แล้วก็การเจริญเติบโตนะคะ แกะจะเจริญเติบโตไวกว่าแพะมาก แต่แพะจะโตช้าอย่างเลี้ยงใส่กันเลยนะคะ ให้อาหารอะไรเหมือนกัน แพะจะโตช้ากว่านะคะ แต่แกะจะโตไวกว่า แล้วก็เรื่องราคานะคะสำหรับ พ่อค้าชั่งกิโลนะคะ แกะจะราคาดีกว่านะเอ้ยแพะจะราคาดีกว่านะคะ แพะเพศผู้นะคะ อย่างสมมติแพะเพศผู้ไซส์เล็ก กิโลละ150แกะอาจจะกิโลละ110ประมาณนี้นะคะ ไซส์ใหญ่ก็ราคาเท่ากันอย่างนี้นะคะ115ประมาณอย่างนี้นะคะ 110ประมาณนี้นะคะ สมมุตินะคะ อย่างนี้กลไกก็ขึ้นกับการตลาดขึ้นกับพ่อค้านะคะ เขาจะกำหนดราคามาให้เรานะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมท่านใดจะพิจารณาในการ เลือกที่ถ้าสนใจในการเลี้ยงแพะแกะนะคะ แต่เน้นนะคะให้มีแปลงหญ้าก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นลงมือปลูกแปลงหญ้าเลยนะคะ บางคนถามมันกันเข้ามาว่า จะใช้ขนาดไหนคะ สมมติแพะเท่านี้เท่านี้นะคะ ทางเราก็ ยังไงอะค่ะ เราปล่อยประมาณนี้ค่ะ มันก็กินข้าวบ้างกินหญ้าบ้างประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าฤดูแล้งเราก็ปล่อยไปเลี้ยงนะคะ แต่มันสามารถอยู่ได้เยอะนะคะ พื้นที่เฉลี่ยตัวหนึ่งจะใช้พื้นที่ประมาณ10ตารางเมตรนะคะ ต่อตัวนะคะ สามารถอยู่ได้นะคะ เรามีหญ้ามีอะไรสมมุติหญ้าในแปลงเราหมดเราก็ปล่อยไปเลี้ยงข้างนอกนะคะ ในหน้าแล้งนะคะฤดูแล้งที่เขาไม่ได้ทำนานะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาไว้ที่คอกที่ฟาร์มเรานะคะ ไม่ได้ปล่อยไปไหน อันนี้อยู่ที่นาเรานะคะ พื้นที่นี้เราก็ใส่ปุ๋ยนะคะ เป็นแพงโกล่าแล้วก็หว่านปุ๋ยยูเรียไว้แล้วนะคะ ไว้ให้สำหรับเขานะคะ แต่มันไม่ค่อยกินนะคะมันออกไปกินข้าวมากกว่านะคะ ตอนนี้ ก็ประมาณนี้นะคะ ท่านใดสนใจในการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะก็พิจารณานะคะ สามารถกินกระถินได้นะคะ แกะ เราเลี้ยงแบบแพะได้ทุกอย่างนะคะ แต่มันจะแบบ ไม่ซนนะคะ ถ้าเรื่องนิสัยใจคอไม่ซนเท่าแพะนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็แข็งแรงกว่านะคะ การจับฉีดยงฉีดยาค่อนข้างจะจับยากกว่านะคะ มันแรงมากนะคะ ประมาณนี้นะคะ พิจารณานะคะ ในการที่จะเลี้ยงว่าจะเลี้ยงแพะหรือแกะนะคะ ดูสถานที่ความเหมาะสมนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ วันนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ